สวัสดีครับ ตาสุขคีรีนะครับ วันนี้พาท่านมาที่ร้านปาล์มสปริงคาเฟ่นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ปากน้ำปราณบุรี อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ร้านปาล์มสปริงก็ แต่งร้านนะครับ สวยงาม โดยใช้ ตะบองเพชรนะครับ ต้นตะบองเพชร ซึ่งก็มีหลายพันธุ์นะครับ มีหลายพันธุ์มากนำมาตกแต่งร้าน ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ บางต้นก็เล็ก บางต้นใหญ่ สำหรับชื่อนะครับผมก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันมีหลายพันธุ์เหลือเกิน ก็เป็นตะบองเพชรที่ สวยงามนะครับนำมา ตกแต่งไว้ ที่หน้าร้านนะครับ อันนี้เป็นบริเวณ ทางเข้าร้านเลยนะครับ ตะบองเพชร ชนิดนี้ก็ เหมือนจะมีดอกนะครับ สีแดง ปกติแล้วตะบองเพชรนี่ก็ จะมีสีสวยนะครับ ดอกสวยแทบทุกชนิดนะครับ อันนี้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ สำหรับทางเดินไป ด้านข้างนะครับ ก็จะตกแต่ง ด้วยต้นตะบองเพชรเช่นกันนะครับสำหรับภายในร้านนะครับ ก็ตกแต่งไว้ สวยงามนะครับ ติดแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ก็มี ขอกาแฟหลายท่าน นั่งดื่มอยู่ก่อนแล้วนะครับ